ว้าวแม่มาเก็บส้มโอ โอ้ส้มโอทองดีหวานหวาน
หวาน พันทองดี
ส้มโอพันธุ์ทองดี ที่แม่ปลูกไว้ มี ลูกกำลังพอดีกินเลยจ้าแม่เก็บเอาไปฝากลูกสาวเขาอีกแล้ว
เก็บยังไม่ได้เอาไม้ตี
มันมีหลายลูกอยู่เก็บไปกินสองสามลูกแล้ว ต้นยังเล็กต้นเล็กนิดเดียว ต้นเล็กนิดเดียว แม่บอกปีนี้ลูกไม่ค่อยติด
แต่ก่อนนู้เต็มเลย
แต่ก่อนเต็มแม่บอก
เฮ้ย ลูกมันโต
แม่จะเอากี่ลูกเกดจะเก็บกี่ลูกล่ะ
สองสองสามลูก
สองสามลูก
นี่ฝั่งนี้อ่ะ
แบ่งแบ่งกันกิน ตามแม่ไปฝั่งนู้น
นี่ฝั่งนี้
เดี๋ยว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 อันนี้แม่แม่นี่หญ้าแฝกเหรอ อันนี้หญ้าแฝก หญ้าแฝกนะไม่ใช่คมแฝก
เออนี่หัก
จ้ะเก็บเลยค่ะเก็บเลย เก็บเลย แม่เก็บส้มโอโอ้โห บ้านฉันของกินเพียบ นี่ นี่ ต้นนี้สูงจัดกองกับพื้นนู่นน่ะ
เก็บตรงนี้อีก
มีกี่มันมีกี่
สามลูกให้เขาสามลูก
ไม่ใช่ต้นส้มโอมันมีกี่ต้น
ต้นเดียวนี่มันตรงนี้ตรงนู้นยังไม่พ้น
ต้นเดียว อ๋อมีหลายต้นอยู่แต่ว่า
นี่พันทองดี
กินแล้วเคยเคยกินแล้วจ้ะ
หวาน
หวานเนื้อสีขาวสวยหวาน
หอม ให้เขาสามลูก
เก็บเพิ่ม โอ้รวงไปดวงด้านนู้นละ
อืม ไว้ให้ไอ้เก้าสามลูก
แบ่งแบ่งกันกินลูกหลายคน ลูกแม่หลายคนแบ่งแบ่งกันกินอ่ะแล้วหนูถือไป
ฮะ
อันนี้หนูถือสองลูกเนี่ย
อืม
แม่ถือลูกเดียว
เออ
แม่ถืออันนี้ไปหนูถืออันนี้ไป พอทำกับข้าวอยู่ด้านนู้นจ้ะ นี่เอาไปฝากเขา
หวาน
แบ่งกันกิน เยอะแยะ เท ของฝากเต็มถุงเลยคุณพี่คะ
สองถุงหมุนไม่ใช่ถุงเดียวถุงสอง
ของ พ่อจะขนไปไหวไหมเนี่ยของฝากสองสองกระสอบปุ๋ยจ้า อืม กลัวแต่ลูกสาวเขาไม่อิ่ม ถามคนเอาไปฝากหน่อยไหมว่า ขนไปได้หรือเปล่า